อนุตตโรปุริสธรรม ติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญจตัง เวทิตาโพ วิญโย ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สมภิเนมิตัสสะ โพธัง จังริเมสลังพุทธิตาโค รัสเสนะมาลังกานาทิธรรมวิธินา ทิภาวา มุนินโทตันเตสสะภวตุเต ชยมังคลาติอาลาทิเลกมปิโย ติตา ติงโค ลัง วิธินาสิทวามุนินโท สัสสะภวตุเต ชยมังคลานิ เคียงตะการกมติหันตสุตามุนันตัง วันติโยชนะปะทังปุริมา
ขอเรียนเชิญคุณแม่คุณชัยยาคุณครับขอเรียนเชิญคุณทองชายมณีแก้วครับขอเรียนเชิญอาจารย์ ขอเรียนเชิญอาจารย์สุภาพรบรรจงจิตครับบ้านแสงเมืองมาครับขอเรียนเชิญ
ทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณะโสยถามณิโชติระโสยะ
ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะกาสิเม อะกาสิเม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชฌัง ปุพเพ กะตะมะนุสสะนัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญัง ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะโข ทักขิณา
อยู่คนเดียวแล้วหัวตาดีกว่า พี่คนสองน้องคนซื่อสัตย์ซื่อใจ กินข่าตะไคร้เรียกว่าลาบไก่ต้ม พ่อก็มักหวาน พ่อก็มักส้ม พ่อก็มักแก๋แก๋เผ็ด วันนี้กิ๋นคนเข้าต้องมาตัวเด้อ ของหวานเปิ้นทยอยมาแล้ว ครับ
เอาละครับ จะไปทอดผ้า ท่านศรัทธาสาธุชนหลายครับ เดี๋ยวเฮาจะได้อัญเชิญเอาสรีระของหลวงพ่ออนุสรณ์ หลวงพ่อบาน ไปตี้เมรุชั่วคราวหลัง
ไป ในขณะนี้ทางคณะสงฆ์ แล้วก็คณะกรรมการจัดงาน ก่ำลังเตรียมกั๋นจัดสถานที่ เพื่อจะใจ๊ทอดผ้าบังสุกุล ผ้าไตรบังสุกุล และผ้าไตรมหาบังสุกุล ตี้นี่จบหมดครับนะ หลังจากตี้เคลื่อนศพของหลวงพ่อมาตั้งบนเมรุเสร็จแล้ว พระสงฆ์องค์เจ้าจะได้สวดมาติกา สวดมาติกาจบแล้วจะเริ่มทอดผ้าทันทีครับ ตอนนี้ก็ขอเจิญศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาตี้มาตี้นี่ หาตี้นั่งเอาต๋ามเปิงใจ๋นะครับเน่อ ในวัดในวา มาเถิงตี้นี่แล้ว โอ้ฮะ ถือว่าเป๋นคนกั๋นเองนะครับ เจิญต้านได้หาตี้นั่ง อยู่บริเวณเนี่ย เวลาศพเปิ้นผ่านก็ขอต้านลุกยืนและประนมมือไหว้นะครับนะ หื้อต้านยั้งอู้ยั้งจ๋า ยั้งเจรจา ยั้งติฉินนินทาสักกำเน่อ <laughs> บางคนนั่นอยู่บ่ได้นะฮะ ซุบซิบซุบซิบนะ กลัวจะเป๋นบาปเป๋นกรรมครับ กรรมเกิดจากกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต๋อนนี้หื้อยั้งยะกำเน่อ แล้วก็ลุกยืนขึ้น แล้วก็ประนมมือไหว้นะครับ ไหว้ศพหลวงพ่อนะครับนะ
กูปวดแขนบะ
ครับ ขณะนี้ศพของหลวงพ่อบาน หรือหลวงพ่อจื้อแต๊ๆ เนี่ยฮะนะ นะครับ เฮามักบ่เอ่ยนะครับ บ่อู้ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าหลวงพ่อบาน หลวงพ่อบานก็ฮ้องกั๋นมาเมินมานานนะ แต่จื้ออย่างเป๋นทางก๋านนะครับ จื้อแต๊ๆ เปิ้นจื้อว่าหลวงพ่ออนุสรณ์ วิจิตตธัมโมนะครับ หรือหลวงพ่อบานเนี่ย ก็ก่ำลังนะฮะ เคลื่อนมาต๋ามข้างๆ องค์พระธาตุเจดีย์ แล้วจะได้อาราธนาเข้ามาสู่พิธีตี้นี่ครับ พิธีประชุมเพลิงศพของหลวงพ่อ หลวงพ่อถึงแก่มรณภาพจากไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2556 อายุได้ 85 ปี๋ พรรษา 49 พรรษาแม่นะครับ บวชมาบ่ใจ้น้อยๆ หลายสิบ
เออ น่ะ มันห้อยมึงแหละนะ
ครับ ขณะนี้ศพของหลวงพ่อพระอนุสรณ์ วิจิตธมโม หรือหลวงพ่อบาน ได้เดินทางมาตี้สุสาน เปิ้นจะมีเงินการกุศลนะฮะ จะมอบเพื่อองค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป เนี่ยบ่หื้อกรรมการเปิ้นถือไปอ๋อเนาะ
ตั้งยีนั้นเป็นไปบ่ได้หรอก คนนักๆ แต๊ๆ จะได้
โอ้ ครับ ตะกี้ยกมาหนึ่งลังสองลัง ถวายพระสงฆ์ไปละกำละเนาะ ถวายพระสงฆ์แล้ว ไปทันทีก็ก๋ายหน้าหนานไปซิ่วกำ น้ำได้สักแก้วอะ <laughs> เอามาทำกำนะครับ เปิ้นว่าหื้ออาจ๋ารย์ตวยนะครับ เอาน้ำมาถวายพระสงฆ์นำเน่อ ตะกี้มาแล้วแก้ว แก้วเดียวบ่ต้า แก้วสอง แก้วสาม แก้วสี่ แก้วห้า เปิ้นนะ พอมาตี้นี่แล้วก็ อากาศมันก็เริ่มนะฮะเนาะ <laughs> บ่ฮ้อนอะ แต่ว่ามันหิวฮะ กระหายน้ำ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัมมา สุขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธัมมา ทุกขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธัมมา อทุกขมสุขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธัมมา วิปากาธัมมา วิปากธัมมะธัมมา อุปกนวิปากธัมมะธัมมา อุปาทินนุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินทานิยา
เรียนเชิญแม่ขันแก้ว วงศ์ฟู ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณวิโรจน์ ไทยเกต
พระตี้นิมนต์มาก็นิมนต์นะครับเนอะ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
วันทวัฒน์ครับ อันนี้เป๋นจด นอเณรอยู่ต๋ามบรรทัดเนาะ ตะกี้นอเณรอยู่ลุ่มบรรทัด ก็เลยอ่านบ่ชัด ก็ขอสุมาอภัยครับ คุณพัฒนพงษ์ สุวรรณทวัฒน์ และคุณนิภารัตน์ สุวรรณทวัฒน์ เรียนเชิญครับ และไตรตี้ 5 เรียนเชิญผู้ใหญ่สำริด หวานชะเอม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ตี้ 17 ตำบลบ่อแฮ้ว เรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ โอกาสนี้กระผมขอนิมนต์พระสงฆ์จำนวนห้ารูปดังรายนามต่อไปนี้ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล นิมนต์พระมหาอินจันทร์ คุเนสโก รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง วัดพระเจดีย์ซาวหลัง หลวงพ่อพระ ตอนนี้ผมผ่อนาฬิกาตี้นี่ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลต้นธงชัย เขต 2 เขต 1 เนี่ย หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจานุกิจเนาะ ถ้าเปิ้นจดผิด ผมอ่านผิดก็ขอสุมาอภัยหลวงพ่อเน่อนะครับ หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจานุกิจ เจ้าคณะตำบลต้นธงชัย วัดสันป่าลานครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ในนามของคณะศรัทธา ระวังระไวก็ขอสุมาด้วยหลวงพ่อ เปิ้นเขียนมาอย่างอี้ก็จ๋ำเป๋นต้องอ่านอย่างอี้ครับ
Uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ในนามของ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti.
อาจารย์ครับ ครับ หลังจากพระสงฆ์องค์เจ้าวางดอกไม้จันทน์แล้วก็เจิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านเน่อ วางดอกไม้จันทน์ก็ได้ วางหลัว วางฟืนก็ได้ บางคนก็กำหลัวมาตะกี้นะครับนะ เจิญวางได้หมดนะครับ วางเสร็จแล้วก็ถอยหลังกลับนะครับ มานั่งในฮ่มปื้นต้นไม้อย่างเก่า ตอนนี้คนจะโปรยจะปุ๋ยมะนาวก็โปรยแล้วครับ ตอนที่เปิ้นมาตะยุ่มตะยุ่มนี่นะ เดี๋ยวถ้าเปิ้นเก็บได้แล้ว เราจะได้แจกรางวัลทันที มีทั้งหมดอยู่สี่รางวัลเนาะ เจิญเลยครับ อันนั้นท่านได้รางวัลนะครับเนอะ ถือไว้นะครับ รักษาไว้ ก็ได้จะเจิญมารับรางวัลที่จุดพิธีกรนะครับ ธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา โอกาสนี้ในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธา ขอถวายเพลิงสลายร่างของหลวงพ่อบาน พระอนุสรณ์ วิจิตธมโม ผู้ถึงแก่มรณภาพ ให้ร่างให้วิญญาณของหลวงพ่อได้ไปสู่ที่สุคติ สู่สุคติที่ดีที่ประเสริฐ ไปกำเนิดเมืองบนอันสดใส จงไปดีมีสุขอย่าห่วงใย สถิตในแดนสวรรค์วิมานเทอญ อนิจจัง อนิตจา เมื่อหลวงพ่อบานถึงแก่มรณาลงดังอี วิญญาณจักได้ไปอยู่ที่ไหนต่างใด จา หลวงพ่อมาตายละวัดละวาละคณะศรัทธา ที่เคยส่งซาส่งเขา มาตายละพระสงฆ์องค์เจ้า บ่ห่วง
กุศลธรรมา กุศล
ไร
ธรรมา อัพยากตาธรรมาธัมมธรรมาสุขาย
หลวงพ่อบานป้อยมาตายละไว้เข้าของเครื่องใจ
ยสัมปยุตตาธรรมาสุขาย
อัฐ บริขาร
เวทนายสัมปยุตตาธรรมา
อันงดงาม เปิดตาใส
ทัสเนนะภาวนายปหาตาภา
ดังกุฏิศาลาเสนาสนะใดๆที่เคยได้แต่งได้สร้า
ตุตาธรรมา ปัจจยคามิโนธรรมาปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโน
ง มา ป้อยมาตายละล่าง ว่าโอยหนอ โอ
คามิโนธรรมาเสกาธรรมาเสกาธรรมาเนวเสกานาเสกาธรร
นา ขอดวงวิญญาณของหลวงพ่อบานได้ไปถึงหันแล้ว ขอจุ่งได้ไปไวพระเกศแก้ว
มา
จุอาลามีเตียงแต่ดีหลีจิมาเตอ
โยจาจาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิ
ตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าสวดนาไฟก็สวดไปติ๊กๆนะครับนะ ผมอือกราบสงสารก็ว่าตามนานเนี่ยนะครับ
ปัจจโย
ก็เป็นกราบสงสารอย่างหนึ่งที่
โยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย
ไว้อาลัย ต่อการจากไปของหลวงพ่อบานครับ
อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัม ปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
เอาละครับ ตอนนี้ขั้นตอนทุกอย่างก็ได้ประกอบพิธีเรียบร้อยโดยดีโดยงามนะครับเนาะ เพราะทุกท่านทุกนามได้ช่วยกันแต๊ๆ นะครับนะ แม้จะมีอะหยังเป็นอุปสรรคครับ ติดขัดข้อง แต่ก็ผ่านพ้นโดยดีนะครับเนาะ ต่อไปก็ขอท่านได้หลับดีนอนดี ตื่นขึ้นมาได้พบได้เจอสิ่งดีๆ นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็หยุดกระจายเสียงนะครับ เพราะว่าได้ประชุมเพลิงหลวงพ่อบานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณกรรมการจัดงานทุกท่านเนอะ ทุกฝ่ายทุกแผนกนะครับ ที่มาช่วยกันจัดการจัดงานจนเรียบร้อย เป็นความสามัคคีของทุกท่านทุกฝ่ายแต๊ๆ ขอชื่นชมนะครับนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
แล้วจบก่อน
อะไรโยม
บึดชาวบ้านหรอก
น้ำเหมือนคนมันไปใกล้
แว่นตาใสแล้วแหละ โอ้ แว่นตาหายก็
ดูก่อนครับ มา เมื่อกี้